ดูตีดิ ทำอะไรของกูอยู่เนี่ย เต็มหัว ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉันจริงๆยินยอมทุกสิ่งให้เธอทิ้งแบบพอเลยแต่แรกต้องปีนโต๊ะต้องปีนสไปเดอร์แมนนี่ดู ปีนขึ้นเนี่ยปีนใหม่ กูเล่นอะไรกูอยู่เนี่ยเฮ้ยตัวเจ็บเจ็บตัวซะเหลือเกินนะกูเนี่ยหนึ่งสองสามลงอ้อ อ้อ ปัญญาอ่อนซะเหลือเกินกู ไม่ใช่หรอกกลัวคลิปมันสั้น คลิปเดียวก็สั้นสั้นสั้นซะเหลือเกิน แต่งตัวอะไรของกูอยู่เนี่ย ดูดิ เสื้อขินเออ